อ้าว คำที่พี่ใหญ่ให้ข้าทำไมถึงมาอยู่กับเจ้า โว้ย อะไรวะเนี่ย เปิดเปลวกันเลย โอ๊ยโอ้โห อื้อหือ เฮ้ย โอ้ โอ๊ยอื้อหือ อืม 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 เอาไปกิน ไอหมู โดนลุมซะ เอ้ย <laughs> โอ้โหจบท่า จบท่าแบบ
我好身手，痛快！
ยอดฝีมือสะใจยิ่งเออ
如此甚好，
ประเสริฐยิ่ง
与咱同赴古国如何？
ไปแคว้นโบราณกับข้าดีหรือไม่ อ่าเข้าไปได้ หน้ากากหมูป่า